MV Joyita หนึ่งในคดีเรือผีที่ไม่มีใครไขได้
นี่คือเรื่องจริงจากรายงานของรัฐบาลนิวซีแลนด์ปี 1955 เรือขนส่งขนาด 70 ฟุต ชื่อว่า MV Joyita หายไปกลางทะเลแปซิฟิก พร้อมคนบนเรือ 25 ชีวิต ก่อนจะถูกพบอีกครั้ง โดยไร้ร่องรอยของมนุษย์แม้แต่คนเดียว 5 สัปดาห์หลังการหายตัว โจยิต้าลอยเคว้งอยู่กลางทะเล ไม่มีผู้โดยสาร ไม่มีลูกเรือ ไม่มีร่างใดหลงเหลือ ที่น่าพิศวงคือ เรือไม่ได้จม ทั้งที่เครื่องยนต์พัง วิทยุเสียหาย และน้ำเริ่มรั่วใต้ท้องเรือ ข้าวของบางอย่างยังอยู่ครบ หนังสือพิมพ์ เข็มฉีดยา กระเป๋าเดินทาง แต่ไม่มีสัญญาณการต่อสู้ หรือการหนีตาย มีเพียงนาฬิกาเรือที่หยุดเดินที่เวลา 22 นาฬิกา 25 นาที นี่ไม่ใช่แค่คดีคนหาย แต่มันคือหนึ่งในปริศนาทางทะเล
หรือเบื้องหลังอาจไม่ใช่อุบัติเหตุ